D-Max 4 ประตูยกสูงเกียร์ Auto ตัวท็อปคุณผู้ชมแล้วได้สีขาวเดิมโรงงานนะฮะต้องบอกเลยว่าคันนี้คือท็อปสุดในรุ่นแล้ว เบาะหนังนะครับผมจอ touch screen มี navigator กล้องถอยให้พร้อมเซ็นเซอร์อีก โอ้โห ครบเลยคุณผู้ชม ใครอยากได้นะครับ Isuzu D-Max 1.9 ตัว M นะฮะตามผมไปดูคลิปนี้ได้เลย บอกได้เลยว่าสวยจริงคันนี้สภาพแรกเข้าเหมือนนางฟ้าไม่มีผิด ใครชอบสนใจตามผมไปดูให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะครับ วันนี้พวกผมเซลล์หนวดคอโต้อีกแล้ว เช่นเคยคุณผู้ชมนะครับ วันนี้พามาดูกระบะที่ ตีคู่มากับโตโยต้าเลยนะ นั่นก็คือเจ้า Isuzu D-Max นั่นเองคุณผู้ชมนะครับ ถ้าถามถึงเรื่องความฮิตนะโอ้โหเทียบเท่ากันมาเลยนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าท็อปจริงๆคุณผู้ชมสุดในรุ่นแล้ว Isuzu D-Max 1.9 ตัว M นะฮะ เป็นตัว Hi-Lander ยกสูง 4 ประตูเกียร์ Auto คุณผู้ชม ปี 2019 จดทะเบียนปี 2020 นะครับ ต้องบอกเลยว่าออปชั่นมาแบบล้นๆเลยนะ กระจงกระจังหน้าได้แบบเขี้ยว 2 ชั้นแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะฮะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ย 4.4 ตำแหน่งเลยนะคุณผู้ชม ออปชั่นนี่เขาไม่แพ้เลยนะออปชั่นนี่มาจัดหนักจัดเต็มมากสำหรับตัวท็อป ป้ายแดงขายอยู่ 1,90,000นะ แต่วันนี้นะครับผมพอเป็นมือ 2 เนี่ย บอกได้เลยราคาตกหนักมากนะครับ เหลือเพียงแค่ 599,000 บาทคุณผู้ชม ไม่ต้องใช้เงินออกรถแล้ว ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะครับฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 9,000 10,000 กว่าบาทประมาณนี้แหละนะครับผมเป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ Auto นะครับสีขาวเดิมสวยมากคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูว่าสภาพสวยแค่ไหนนะครับเลขไมล์ 150,000 โลคุณผู้ชมนะครับได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคันนี้เช็คศูนย์เข้าศูนย์maintenance ตลอดตามรอบทุกระยะคุณผู้ชมไว้ใจได้เลยนะครับดูกระจังหน้าก่อนเลยคุณผู้ชมแบบเขี้ยว 2 ชั้นนะครับมีโลโก้อีซูซุมาแบบนี้สภาพสวยกริบนะฮะ ตัวไฟนะครับเป็นหลอด projector lens daytime running light มาแบบครบแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะโคมไฟเดิมไม่มีร่องรอยละอองน้ำเข้านะครับผมไฟตัดหมอกนะฮะไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เซ็นเซอร์เห็นไหม แน่นๆคุณผู้ชมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว M นะ รอยต่อตัวรถแนบสนิทนะครับผมแล้วก็ฝาโป้งเดิมมาโรงงานมาเลยนะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถต้องบอกได้เลยว่าสวยจริงคันนี้นะฮะนี่สภาพเนียนกริบนะครับผมอันนี้แค่ล้างภายนอกอย่างเดียวนะภายในยังไม่ได้สปานะคุณผู้ชมรถเพิ่งเข้ามานะครับคันนี้สวยมากๆใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆจริงๆนะฮะ 599,000 เท่านั้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างก่อนอย่างแรกที่เราควรจะดูนะโครงสร้างตัวรถนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูแบบละเอียดนะคุณผู้ชมแม็กนะครับเป็น two-tone รอยปัดหน้าเงาขอบ 18 นิ้วนะครับเป็นแม็กปัดเงาสีเทาดำนะครับผมยางขนาด 265/60 R18 คุณผู้ชมยางได้เป็น Bridgestone นะครับผมคันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูว่าเป็นปีอะไรนะ อันนี้น่าจะสลับยางมาสลับหน้ายางใช้มาคุณผู้ชมนะครับคันนี้น่าจะดูที่ปีก็ปีประมาณ เดี๋ยวคันนี้ ยางมันเก่าแล้วคุณผู้ชมนะครับ สักประมาณปี 20 แน่นอนนะฮะคันนี้นะครับผมจำได้แล้วเพราะว่าผมเคยเห็นอยู่ว่ายางตัวนี้มันเสื่อมสภาพนะฮะมันใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เป็นปี 24 ทั้งหมด4เส้นเลยนะครับโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆคุณผู้ชมดู ใหม่ไหมคุณผู้ชมนะฮะสปริงเอยอะไรเอยนะครับผมใหม่หมดเลยนะครับอันนี้คือเดิมแท้มาจากโรงงานนะดิสเบรก ABS นะครับผมกระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA เนี่ยมีครบเลยปัดน้ำฝนนะครับผมเป็น เขาเรียกว่าปัดน้ำฝน Auto ได้ด้วยนะครับผม โลโก้ Hilux อยู่ครบนะครับกระจกเดิมติดฟิล์มให้รอบคันนะฮะ กระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกหูช้างอย่างใหญ่คุณผู้ชมแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟ LED นะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถต้องบอกได้เลยว่าสวยมากใครที่เป็นแฟนๆของ Isuzu อยู่จะรู้เลยนะฮะว่าสันเหลี่ยมตัวรถของ Isuzu เนี่ยค่อนข้างที่จะคมสวยนะครับกันทรงกันสาดติดมาให้แล้วมือเปิดเป็น Smart Entry มี Blind Spot Monitor มาให้นะครับแจ้งเตือนมุมอับสายตานั่นเองคุณผู้ชมนะครับเวลามีรถมาเขาก็จะแจ้งเตือนมา แบบนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าดูภายในคุณผู้ชมดู เบาะหนังสีดำนะครับผมโอ้โหอย่างหล่อเหมือนขับ MU-X ไม่มีผิดนะแต่เปลี่ยนเป็นแค่กระบะแค่นั้นเองนะครับ ท็อปสุดของสายกระบะแล้ว 1.9 ตัว M คุณผู้ชมนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะฮะ โครงสร้างสวยสปอตเม็ดอาร์คเดิมนะครับผมตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าออปชั่นล้นๆมากนะครับในราคา 500,000 ผมมองว่าคุ้มนะคุณผู้ชมดู ซอกน็อตไม่เคยขันไม่เคยขยับนะครับ คานนะฮะพื้นคุณผู้ชมดูนะครับดูความเงาความฉ่ำของเขานะครับซอกน็อตเสาบีนะฮะอันเนี้ยสิ่งสำคัญเวลาดูรถนะซอกน็อตสำคัญนะผมบอกย้ำเตือนทุกคลิปเลยคุณผู้ชม น็อตต้องไม่มีรอยขันรอยถอดแบบเนี้ยนะครับอันนี้คือสีเหลี่ยมมุมตัวน็อตเนี่ยต้องไม่หลุดนะฮะถ้าหลุดไปเนี่ยแสดงว่าน็อตมีเคยขันเคยถอด เคยเปลี่ยนอะไรมาสักอย่างนึงนี่แหละนะครับเราก็ต้องไปตรวจเช็คทีแต่คันนี้ไม่มีรอยขันมาเลยคุณผู้ชมดูแผงประตูด้านในนะครับหนังสีดำวัสดุดีมากมือเปิดสีเงินนะฮะมีที่ใส่เอกสารมีที่วางแก้วให้เรียบร้อยสปอตอาร์คชัดเจน นะครับ โครงสร้างผมรับประกันให้มีตรวจรถให้ด้วย284รายการคุณผู้ชมนะครับผมเนี่ยดูด้านข้างตัวรถได้เลยนะสวยมากกันทรงกันสาดติดมาจากศูนย์ D-Max หมดนะครับ นี่ดูคานนะครับผมบอดี้นะ แกะมาดูแบบนี้เลยคุณผู้ชมเหมือนคุณผู้ชมมารับชมตัวรถเองที่บริษัททอโต้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคุณผู้ชมนะฮะ ไม่มีเวลามาดูเองให้ผม ดูให้นะครับได้เลยหรือว่าจะจ้างช่างมาไม่ไว้ใจผมช่างมาก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้ขอแขวนเกี่ยวยึดนะครับผมราวจงราวจับแน่นหนานะฮะราวจับมี8ตำแหน่งนะครับผมขอแขวนเกี่ยวยึดน้ำหนักสูงสุด4กิโลด้านหลังมีให้นะครับช่องชาร์จนะฮะ USB ชาร์จนะครับแล้วก็แอร์ด้านหลังมีมาครบตัวเบาะเนี่ยปรับพับได้ 60-40 มีที่วางแขนมาให้นะครับ เบาะยังไม่ได้สปาเลยคุณผู้ชมนะฮะเนี่ยปรับพับแขวนเกี่ยวได้แบบนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีเครื่องมืออยู่นะ ตัวเบาะค่อนข้างทำออกมาค่อนข้างดีนะสำหรับเจ้า Isuzu นะครับ D-Max นะ ตัวเบาะดีมาก แล้วเครื่องเนี่ยทนมากนะครับ4สูบ16 วาล์ว VGS Turbo คุณผู้ชม 150 แรงม้า อัตราการเร่งก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ350 นิวตันเมตรนะคุณผู้ชม นะครับคันนี้ถือว่าครบถ้วนนะคานนะครับผมโครงสร้างคัสซีเดิมสวยเลย ไม่เคยติดแคลิบอยมาคันนี้นะครับไม่เคยติดแคลิบอยดูจากร่องรอยตรงนี้ แล้วก็รางน้ำตรงนี้ดูจากท้ายและแม็กไลเนอร์นะครับไม่เคยติดไม่เคยถอด ไม่เคยใส่นะฮะคันนี้กระบะเดิมๆเลยล้นๆเลยคุณผู้ชมนะครับไฟท้ายนะฮะใช้เป็นหลอด LED ตรงไฟเบรกนะครับ ไฟเลี้ยวนะฮะไฟหรี่จะเป็นหลอดฮาโลเจน ดูแลง่ายแน่นอนคุณผู้ชม มือเปิดนะครับ ได้เป็นสีโครเมียมมีกล้องถอยมาให้แบบนี้ นี่ตรงนี้นะครับ มีกล้องถอยมาให้นะ เซ็นเซอร์กันชนนะครับ ตรงเซ็นเซอร์นะ เซ็นเซอร์ตรงกันชนไม่ใช่ชนเซ็นเซอร์ตรงกันชนคุณผู้ชมดู 4.4 ตำแหน่งนะครับ เห็นไหมอันนี้คือเดิมจากศูนย์นะครับ ตัวบันไดเหยียบขึ้นเนี่ยจะได้เป็นสีดำด้านนี่โลโก้ตัว M นะครับโลโก้รหัสเครื่อง DDI นะครับ Blue Power คันนี้เครื่องทนแน่นอนดูแม็กไลเนอร์คุณผู้ชม ปั๊มตาโลโก้อีซูซุมาแบบนี้ขอแขวนเกี่ยวยึดก็เป็นอีซูซุแน่นอน ถ้าเป็นสี่ประตูเนี่ยจะมีขอแขวนเกี่ยวยึดประมาณฝั่งละ2อันนะครับ ดูร่องรอยนะครับผมนี่ตัวน็อต นะฮะพวกนี้ไม่มีขยับคุณผู้ชม นี่ผมแจ้งให้ดูทุกจุดนะครับ มีตำหนิตรงไหนผมแจ้งหมดคุณผู้ชมดู นะครับสวยๆแบบนี้เลย นะฮะอยากจะมาลอง test drive ทดลองขับต่อหาผมเซลล์หนวดได้เลยคุณผู้ชมเบอร์โทรด้านล่าง 064 843 6587 ผมเซลล์หนวดออโต้ยินดีให้บริการเดี๋ยวให้ดูด้านล่างคุณผู้ชมนะครับยางอะไหล่เพลาเดิมแหนบเดิมท่อเดิม นะครับพวกนี้ไม่มีการดัดแปลงมาแน่นอนเดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะเหมือนใหม่แน่นอนคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้ยังขาดการล้างอยู่นะยังต้องสปาเก็บงานอีกเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาจริงๆนะครับเนี่ยดูรอบคันได้เลยนะฮะสวยมากคุณผู้ชมดู ไม่มีบุบไม่มีรักยิ้มมาเลยนะครับท่อเดิมเลยนะครับคัสซีสวยๆตรงๆแบบนี้ยางเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับทั้ง4เส้นนะเป็นปีใหม่หมดเลยนะครับจะยางปี25ยางปี24เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะฮะ นี่โครงสร้างสวยแน่นอนนะครับผม สภาพเนียนกริบนะฮะเดี๋ยวยางตรงนี้ผมต้องเปลี่ยนให้ด้วยนะเพราะว่ามันเสื่อมสภาพแล้วคุณผู้ชมเนี่ย ยางกระดูกงูเนี่ยมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ใช้ไม่ได้แล้วอะไรที่มันใช้ไม่ได้นะครับผมเปลี่ยนให้หมดนะผมไม่มีมากักไม่เปลี่ยนนู่นนี่นั่นไม่มีนะครับผมดูแลให้หมดรถทุกคันนะครับที่ออกจากมือผมไปนะฮะต้อง พร้อมใช้งานเท่านั้นไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มคุณผู้ชม นะฮะ เหมือนใหม่ป้ายแดงแน่นอนนะครับไม่ได้ขายตามสภาพนะเพราะว่าผมมีวารันตี ประกันเครื่องเกียร์นะครับให้แบบแน่นๆเลยคุณผู้ชมดู ติ๊กเกอร์ความดันลมยางนะครับซอกน็อตเสาบีฝั่งคนขับนะฮะน็อตกรประตูพวกนี้ครบแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ แกะให้ดูทุกข้างทุกเม็ดนะฮะ ให้ดูทุกข้างทุกเม็ดเลยนะครับอันนี้คือสปอตเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิม นะฮะจะเป็นประมาณนี้นะครับ มาถึงนะครับตัวภายในแล้วก่อนละกันนะครับก่อนที่เราจะไปห้องเครื่องนะ จะมีออปชันอะไรบ้างนะครับสำหรับเจ้าภายในรถ Isuzu D-Max 1.9M นะฮะเริ่มต้นกันด้วยที่แผงประตูฝั่งคนขับก่อนเลยจะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมด4บาน Auto ได้ฝั่งคนขับ central lock นะครับล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับกระจกปรับพับหูช้างเป็นจอยสติ๊กนะคล้ายๆอารมณ์ Toyota Revo เลยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะฮะนี่ ผมชอบเบาะของ Isuzu นะคุณผู้ชมมันกว้างมันใหญ่มัน เรียกได้ว่าเนี่ยปีกเบาะเนี่ยไม่มีชำรุดไม่มีล้มเลยแล้วก็นั่งสบายนะครับเบาะหนังล้วนนะเดินด้ายสีดำตัวเบาะคนขับเนี่ยจะปรับพับไฟฟ้านะ เงียบมากนะครับแล้วดูตัวรางเลื่อนเบาะตัวอะไรพวกนี้ ยังดีอยู่เลยแป้นเบรกแป้นคันเร่งคุณผู้ชมดูด้านล่าง นะครับ โอ้โหเป็นไงใหม่ไหม นะฮะใหม่นะเลขไมล์ 150,000 โลเองนะครับตัวนี้ไฟปรับระดับได้3ระดับนะครับการลื่นการถลาย A off มีมาให้นะฮะที่วางแก้ววางของนะครับมีครบเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นมาในตัวรถเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นกุญแจ Smart Entry Keyless คุณผู้ชมนะครับเวลาเราเปิดประตูค้างไว้เห็นไหมไฟก็จะขึ้นกุญแจจะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชม นะครับนี่ Smart Keyless แค่กุญแจอยู่ใกล้รถนะครับรถก็สามารถปลดล็อกได้อัตโนมัติแล้วนะฮะปุ่ม Push Start อยู่ฝั่งนี้คุณผู้ชมนะครับเมื่อกี้จะไปกดฝั่งนู้นเฉยเลยนะฮะติดรีโว นะครับ นี่เราสตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อย 1.9 คุณผู้ชมนะครับผมประหยัดน้ำมันที่สุดแล้วในรถกระบะนะ ประหยัดนะครับทนนะฮะอัตราการเร่งดี นะครับ นี่ถ้าขึ้นชื่อเรื่องความประหยัด อะไหล่ไม่จุกจิกหาง่ายนะ อีซูซุก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณผู้ชมนะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยแล้วพวงมาลัยก็ไม่ได้หนักมากด้วยนะครับแอร์แบ็กมีให้6ใบนะครับ มีด้านหน้าด้านข้างมีให้ครบเลย6ใบนะฮะตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมี soft touch นะหนังหุ้มพวงมาลัยเนี่ยไม่มีลอกไม่มีร่อนคุณผู้ชมมี cruise control นะครับผมล็อกความเร็วอัตโนมัตินะฮะเวลาเราเดินทางไกลนะครับเราไม่อยากเหยียบคันเร่งแล้วนะครับเราใช้ cruise control ได้เลยนะครับปรับเสียงเพิ่มเสียงวางสายโทรเข้าโทรออกได้หมดคุณผู้ชม นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าครบจริง นะฮะ มาดูกันนะครับ สภาพเนี่ย ตัวรถเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะ ฮะค่อนข้างสวยนะตัวหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมจะเป็นเข็มสองข้างแบบเรืองแสงหน้าจอสี TFT ตรงกลางจะเป็นแบบดิจิตอลคุณผู้ชมเลขไมล์ 153,947 กิโลดูตรงนี้ นะครับนี่อันนี้คือเลขไมล์ของเขาที่เขาใช้มาก็ไม่ได้ถือว่ามากไปไม่ได้ถือว่าน้อยไปนะครับผมก็พอดีพอดีสมเหตุสมผลไม่มีกอไมล์แน่นอนนะฮะตัวหน้าจอนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับดูซีลพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยคุณผู้ชม นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto Apple CarPlay นะครับได้หมดเลยไม่ต้องไปหาทำเพิ่มนะครับวิทยุระบบ Navigator แผนที่คุณผู้ชมมีครบ นะฮะคันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วจริงๆสวยมากนะครับ เวลาเราถอยนะครับผมเข้ากล้องถอยนะ จะมีเส้นบอกระยะแบบนี้ มุมกล้องก็ชัดเจนนะครับ เมนูภาษาไทยคุณผู้ชมนะฮะมองง่ายเข้าง่ายแล้วก็มีเซ็นเซอร์ร้องแจ้งเตือนอยู่นี่เห็นไหม ถ้ามีสิ่งกีดขวางด้านหลังนะครับ ผมเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ร้องแบบนี้เลย นะครับ เราสามารถปิดได้นะระบบนี้นะครับ หรือเปิดไว้ก็ได้ นะฮะก็ค่อนข้างปลอดภัยนะสำหรับตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชน ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของนะครับเขาก็ร้องหมดเลยนะฮะถ้าใครรำคาญก็หาปิดเอาได้เลยคุณผู้ชมปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม เซ็นเซอร์นะครับ จะอยู่ด้านบนนะฮะ อ่ะเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้า off นะขออภัยเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ แจ้งเตือนนะ ปิดได้ตรงนี้ครับเวลาปิดเราก็จะขึ้นไฟตัว P แล้วก็ off แบบนี้ปิดเปิดนะครับ ตัวแอร์นะครับก็เป็นระบบ Auto ผู้ชมแอร์ Auto นะ Dual Channel นะครับ แยกปรับซ้ายขวาสองข้าง บอกอุณหภูมิได้เลย อยากได้กี่องศานะครับ ตัวแอร์นี่ก็ปรับได้หมดนะฮะ มีไฟบอกสถานะแอร์แบ็กว่าติดใช้งานครบนะครับผม USB นะครับ Outlet นะฮะ AUX มีให้ครบนะครับ นี่ดู มีฝาปิดมาให้ด้วยนะครับคันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวรอบที่ 155,000 โลนะครับเขาเพิ่งเปลี่ยนถ่ายครั้งต่อไปรอบเปลี่ยนเขาเพิ่งเปลี่ยนถ่ายมารอบที่ 145,000 นะครับ เปลี่ยนถ่ายครั้งต่อไปนะครับ 155,000 อันนี้วิ่งอีก 2,000 โลก็ครบแล้วนะครับ แต่คุณผู้ชมเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้เลยนะฮะไม่ต้องรอรอบผมจัดการให้เลยนะฮะ ก็ตัวเกียร์นะครับผมก็จะเป็นเกียร์หุ้มหนัง ตัวเกียร์เนี่ยผมว่ามันกระชับนะครับ กระชับและจับง่ายนะครับ เข้าง่ายนะวัสดุก็ดีด้วยนะฮะมีระบบการลื่นการถลาย HAC นะครับ เวลาเราขึ้นลงทางลาดชันนะครับ ก็จะมีระบบตัวนี้นะฮะช่วยนะครับในการขึ้นลงทางลาดชัน เวลาเราอยากจะใช้เกียร์ manual นะครับ เราเข้ามาเกียร์ D ตรงนี้ใช่ไหมผู้ชมแล้วตบไปฝั่งขวา นะครับ ปรับเอาได้เลยนะฮะ เกียร์1เกียร์2นะครับผมเขาจะได้2เกียร์นะฮะเห็นไหมหน้าจอก็จะขึ้น1 2นะครับ แบบประมาณนี้ นะฮะ ประมาณนี้เลย นะครับคอนโซลสีดำ piano black นะครับ เบรกมือ manual ที่วางแขนพักศอกนะครับ หรือว่าจะเป็นที่วางแก้วก็มี ที่วางแขนพักศอกเนี่ยจะเป็นหนังนะคุณผู้ชมแล้วภายในก็จะเป็นเก๊ะเก็บของ นะครับ นั่งได้จริงนะคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็สบายมากด้วยนะครับ ตัวนี้ กล่องเกิ่งมาครบเล่มไม่ชำรุดสูญหายแน่นอน เล่มดงเล่มดำหนังสือมีครบคุณผู้ชมนะครับ ดูเขาเรียกว่าอะไรอะ ประวัติการซ่อมการเข้าศูนย์ได้นะครับคันนี้ มีให้ครบนี่เห็นไหมสมุดคู่มือ warranty D-Max สมุดคู่มือการใช้จอนะครับหนาเป็นปึ้งแบบนี้เลยคุณผู้ชมใคร กลัวซื้อรถไปใช้รถไม่เป็นนะฮะมีสมุดคู่มือไปให้นะครับ เพราะว่าออกมาจากป้ายแดงก็ต้องมีสมุดเล่มนี้นะฮะตัวที่บังแดดนะครับ ก็จะมีกระจกสองหน้าสองตามีไฟให้นะครับ ตัวกระจกตัดแสงจะเป็นแบบกระจก ธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บแว่นนะครับ ไฟนะฮะอ่านหนังสือนะครับติดครบหมดนะ ประมาณนี้คุณผู้ชม ประมาณนี้ลำโพงเนี่ย โอ้โห8ตำแหน่งรอบทิศทางคุณผู้ชม นะครับลำโพง8ตำแหน่งจริงเพราะด้านหน้า2ด้านหลัง2นะครับอ่ะ6ตำแหน่ง อ่ะ8ตำแหน่งคุณผู้ชมขออภัย8ตำแหน่งถูกแล้วนะครับด้านหน้า2ด้านบน2นะครับผมทำให้เครื่องเสียงภายในรถเนี่ยค่อนข้างดี และเบาะเบอะเป็นหนังหมดนะฮะคุณผู้ชมนั่งสบายนะไม่ว่าจะเป็นเบาะแถว2แถว3แถว4นะฮะนั่งสบายหมดนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ อยากจะมาดูรถทดลอง test drive ทดลองขับติดต่อหาผมได้เลยเซลล์หนวดนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกัน คลิปนี้ก็ดูกันไปเพลินๆนะคุณผู้ชมผมจะไม่ตัดต่อ นะครับ จะไม่ตัดต่อเลยนะฮะก็จะถ่ายกันไปแบบเพลินๆเลยนี่แหละนะครับ จะได้รู้กันเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยเป็นกันแบบเรียวๆไม่ต้องมีตัดต่อนะครับ เครื่องนะครับ DDI Blue Power นะครับผม 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์วนะฮะ ต้องบอกได้เลยว่าอัตราการเร่งดีเทอร์โบนะครับผมนี่เทอร์โบอยู่ด้านข้างนะคุณผู้ชม สายเสยนะฮะไม่มีหลุดนะครับ หนูไม่เคยกัดนะฮะมดไม่เคยขึ้นนะครับพัดลมสายพานทำงานปกติ เสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวแบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้นะครับ มันปี 66 แล้วคุณผู้ชม มันเขียนมาปี 66 นะ 3K เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ แบตเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้ว นะฮะ คานปีกนกเนี่ยเราก็ควรต้องดูนะแผ่นเพจ เลเบลเขาจะปั๊มอยู่ด้านหน้ารีเวทจะเป็นสีดำนะครับ mark สีจะเป็นสีชมพูนะสำหรับอีซูซุ คานนะครับผมเนี่ยคานใสๆสวยๆแบบนี้คานหม้อน้ำนะต้องสวยแบบนี้เท่านั้น ของเหลวแรงต่างนะครับเดี๋ยวผมดูแลจัดการให้นะฮะ นี่ระบบเบรก ABS นะฮะคุณผู้ชมผมให้ดูฝากระโปรง ไม่ขัดไม่ถอดนะครับ สีเดิมนะฮะแผ่นกันความร้อนเดิม ซีลยางเดิมนะครับซีลรองฝาโปรงเดิมนะฮะสติ๊กเกอร์ข้อมูลการรักษาอยู่ครบนะครับ จะเป็นสีเงินเรืองแสงถ้าอีซูซุจะมีแบบนี้นะครับ คุณดูได้เลยนะฮะ ติดต่อหาผมได้เลยเครื่องไม่ดันควันไม่ไหลแล้วขับประหยัดมากขับสนุกมากนะครับกับ Isuzu D-Max ยูท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อหาผมได้เลย 064-843-6587 วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปต่อไป จะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ